สวัสดีครับ วิธีการลงทะเบียนใช้งานนะครับของแอปพลิเคชันครับผมตรงนี้ก็ จะเป็นแอปพลิเคชันของ ที่ว่าการอำเภอนะครับหรือเขตนะครับผมก็คือว่าเกี่ยวกับงานทะเบียนนะครับ ก็มีหลายบริการนะครับ อย่างเช่น ย้ายทะเบียนบ้านนะครับ หรือขอเลขที่บ้านนะครับ หรือว่าจะคัดรับรองเอกสารนะครับผมตรงนี้ก็คือว่า ไม่ต้องไปที่ว่าการอำเภอแล้วนะครับ หรือว่าเขตนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ต้องไปครับสามารถขอทำรายการผ่านตัวแอปตัวนี้ได้เราไปดู วิธีการสมัครนะครับผมก็ตัวนี้จะโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับพี่ๆเพื่อนๆก็ทำการโหลดมาได้เลยนะครับที่ Store นะครับโหลดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาหน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าตานี้นะครับผมแล้วก็กดที่เริ่มต้นการใช้งานได้เลยครับผมตรงนี้ก็เป็นช่องการทางลงทะเบียนนะครับ กรุณาเลือกวิธีการลงทะเบียนครับก็จะมีอันบนกับอันล่างนะครับ อันบนคือการลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชน แล้วก็ใช้กล้องสแกนใบหน้าของตนเอง เพื่อยืนยันตัวตนนะครับผมตรงนี้ถ้าเราทำด้วยตัวเองตัวก็จะเป็นตัวเลือกบนนะครับ ก็แอดก็จะทำด้วยตนเองตรงนี้เลือกเป็นตัวบนได้เลยครับผม ถ้าสำหรับ พี่ๆตัวล่างก็จะเป็นมีสำหรับการลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้เราข้ามไปเลยครับเอาเป็นตัวบนนะครับเดี๋ยวแอดจะสอดไปนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับเป็นข้อกำหนดเงื่อนไขนะครับเดี๋ยวแอดขอข้ามไปเลยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วกดยินยอมยอมรับครับผม ตรงนี้เข้ามาสู่หน้าต่อเมนูต่อมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับคือว่า ลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับ ก็คือถ่ายภาพหน้าบัตรนะครับ อันที่ 2 ก็เป็นถ่ายภาพหลังบัตร แล้วก็ถ่ายที่ 3 ถ่ายภาพใบหน้านะครับ แล้วก็สร้างรหัส 8 หลักนะครับ ตรงนี้กดถัดไปได้เลยครับผม ตรงนี้ก็เตรียมบัตรประชาชนไว้นะครับ ก็คือให้เตรียมบัตรประชาชนไว้นะครับ ปรับรูปให้อยู่ในกรอบนะครับ ผมตามขั้นตอนไปนะครับผมลำดับต่อมาเราก็ถ่ายหลังบัตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันข้อมูลนะครับ ถ่ายเรียบร้อยนะครับ กดยืนยันข้อมูลเรียบร้อย ก็รอระบบขั้นตอนต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันข้อมูลแล้วนะครับ ผม ตรงนี้ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยครับ จะมีเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ แล้วก็เลขบัตรเลเซอร์ กดคำว่ายืนยันได้เลยครับ เมนูต่อมาครับก็จะเป็นการสแกนใบหน้าตนเองนะครับผม ตรงนี้ก็เอาใบหน้าที่อยู่ในกรอบนะครับ ผมตามคำแนะนำของแอปพลิเคชันนะครับผมแล้วก็เมื่อเรียบร้อยทำการกดยืนยันนะครับ หรือว่าจะถ่ายใหม่จนกว่าเราจะพอใจนะครับผม เมนูต่อมาครับก็คือการสร้างรหัสผ่านนะครับผมก็คือจะกำหนดไว้ที่ 8 หลักนะครับผมตัวนี้ก็คือเงื่อนไขคือจะต้องไม่เรียงกันนะครับ แล้วก็ไม่ซ้ำกันเกิน 4 ตัวนะครับผมตรงนี้ก็ทำซ้ำกัน 2 ครั้งครับผมลำดับต่อมานะครับเป็นการสร้างสิ่งแทนเอกลักษณ์ดิจิทัลนะครับผมตรงนี้ก็ระบุรหัสผ่านเมื่อสักครู่ที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 8 หลักนะครับทำการกดใส่เรียบร้อยนะครับผมเท่านี้นะครับก็จะเสร็จวิธีการลงทะเบียนนะครับของแอปพลิเคชันแล้วนะครับผมก็ยังไงพี่ๆเพื่อนๆก็ลองดูกันนะครับ ถ้าติดขัดยังไงสงสัยยังไงก็มาถามที่ท้ายคลิปกันได้นะครับผมก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ